สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ ดรสุเมธงามกนก หัวหน้าภาควิชาการบริหารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา ยินดีต้อนรับผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน เข้าสู่โครงการวิจัยเรื่อง การพัฒนาศูนย์การเรียนรู้อัจฉริยะออนไลน์ เพื่อเสริมสร้างภาวะผู้นำดิจิทัลสำหรับผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในองค์กรยุควิถีใหม่ ซึ่ง ขออนุญาตเกริ่นนำในหัวข้อต่างๆที่ ทุกท่านจะต้องเข้ารับการอบรม ก็คือการเสริมสร้างภาวะผู้นำดิจิทัลสำหรับผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในองค์กรยุควิถีใหม่ครั้งนี้ เราใช้รูปแบบการเรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านศูนย์การเรียนรู้อัจฉริยะออนไลน์ โดยใช้โปรแกรม MOOC โดยมีเนื้อหาที่ผู้เข้ารับการพัฒนาต้องเรียนรู้ทั้งหมดใน 3 ส่วน ก็คือ 1. บริบททั่วไปของโลกยุคดิจิทัล ประกอบด้วย 4 เรื่องด้วยกัน ได้แก่ 1. บริบททั่วไป 2. การพัฒนาทักษะดิจิทัลในบริบทของประเทศไทย 3. ความเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรม และวัฒนธรรมในยุคดิจิทัล และ 4. ยุคดิจิทัลกับการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษา ในหัวข้อที่ 2 ก็คือ ทักษะสำคัญจำเป็นในยุคดิจิทัล ประกอบด้วย 2 เรื่องก็คือ 1. ทักษะสำคัญที่จำเป็น 2. แนวทางการพัฒนาทักษะในยุคดิจิทัล หัวข้อที่ 3 คือการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในสถานศึกษา ซึ่งประกอบด้วย 2 เรื่องก็คือ 1. การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และ 2. ปัจจัยที่ส่งผลต่อความเป็นองค์กรดิจิทัลในสถานศึกษา โดยในส่วนที่ 2 ในเรื่องของภาวะผู้นำดิจิทัลของผู้บริหารสถานศึกษา ประกอบด้วย 3 หัวข้อได้แก่ 1. ความหมายและความสำคัญของภาวะผู้นำดิจิทัล และ 2. องค์ประกอบของภาวะผู้นำดิจิทัล ซึ่งประกอบด้วย 4 องค์ประกอบก็คือ 1. องค์ประกอบด้านความรู้ดิจิทัล 2. องค์ประกอบด้านวิสัยทัศน์ดิจิทัล 3. องค์ประกอบด้านการสื่อสารดิจิทัล และ 4. องค์ประกอบด้านความร่วมมือดิจิทัล ในหัวข้อที่ 3 ก็คือ แนวทางการพัฒนาภาวะผู้นำดิจิทัลสำหรับผู้บริหารสถานศึกษา ประกอบด้วย 1. การฝึกอบรมและการพัฒนาทักษะดิจิทัล 2. การสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ 3. การใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการ 4. การประเมินและปรับปรุงการใช้เทคโนโลยี และ 5. การส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กรดิจิทัล ในส่วนที่ 3 องค์กรยุควิถีใหม่ประกอบด้วย 5 หัวข้อได้แก่ 1. องค์กรยุควิถีใหม่กับภาวะผู้นำดิจิทัล 2. การวางแผนกลยุทธ์ดิจิทัล 3. การวางแผนเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงขององค์กรยุควิถีใหม่ 4. การประเมินสมรรถนะขององค์กรในบริบทการเปลี่ยนแปลงยุควิถีใหม่ และ 5. การสร้างวัฒนธรรมข้อมูลในองค์กรยุคดิจิทัล ซึ่งรายละเอียดเราก็จะได้คุยกันในหัวข้อถัดไป ครับ ขอบคุณครับ